ถ้าหากเราเดินทางได้เร็วกว่าแสง จะเกิดอะไรขึ้น การเชื้อเชิญสู่ความฝันอันไร้ขอบเขต ในยามที่ท้องฟ้ายามค่ำคืน เผยโฉมความงดงามอันไร้ที่สิ้นสุด ดวงดาวนับล้านระยิบระยับ ดังอัญมณีที่ประดับอยู่บนผืนกำมะหยี่สีน้ำเงินเข้ม จักรวาลแผ่ออกไปอย่างไม่มีขอบเขต ราวกับผืนผ้าใบที่รอคอยให้มนุษย์วาดฝันลงไปด้วยพู่กันแห่งจินตนาการ ในความเวิ้งว้างนั้น ดวงอาทิตย์ของเรา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางแห่งความเข้าใจของมนุษย์ กลายเป็นเพียงจุดแสงเล็กๆ ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งดวงดาวนับพันล้านดวง เนบิวลาสีรุ้งหมุนวนดังระบำของเทพธิดา หลุมดำซ่อนเร้นความลับอันมืดมิด ราวกับหัวใจของจักรวาลที่เต้นอยู่ในเงามืด และกาแล็กซีที่ทอดยาวข้ามกาลอวกาศ ดังสายน้ำที่ไหลไม่หยุดนิ่ง ลองจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่มนุษย์ ผู้เคยถูกจำกัดด้วยขอบเขตของโลกใบเล็ก จะสามารถก้าวข้ามกำแพงอันยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล ความเร็วแสง ความเร็วแสงที่ 299,792 กิโลเมตรต่อวินาที คือกฎเหล็กที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์วางไว้ในทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษ เมื่อปีค.ศ. 1905 มันเป็นกำแพงที่ดูเหมือนไม่อาจก้าวข้ามได้ เป็นเหมือนราชินีแห่งจักรวาลที่ปกครองทุกสรรพสิ่งด้วยความเร็วที่คงที่ และไม่อาจท้าทาย แต่ถ้าเราสามารถฉีกกำแพงนั้นทิ้งได้ล่ะ ถ้ามนุษย์สามารถพุ่งทะยานเกินขีดจำกัดของแสง ไปถึงดวงดาวที่ห่างไกลในชั่วพริบตา จักรวาลจะเปิดเผยความลับอะไรให้เรารู้ บทความนี้จะพาคุณล่องลอยไปในห้วงแห่งจินตนาการและวิทยาศาสตร์ สำรวจผลกระทบอันน่าทึ่งที่อาจเกิดขึ้น หากมนุษย์สามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสงได้ ไม่เพียงแต่ผลกระทบทางกายภาพที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเวลาและอวกาศ แต่ยังรวมถึงผลกระทบทางสังคม เศรษฐกิจ และปรัชญาที่กำหนดตัวตนของมนุษยชาติ เมื่อระยะทางกลายเป็นเพียงภาพลวงตา และเวลาไม่ใช่เส้นตรงอีกต่อไป มนุษย์จะกลายเป็นอะไร จะเป็นนักสำรวจแห่งกาแล็กซี หรือผู้ที่หลงทางในเขาวังวนแห่งกาลอวกาศ
ในปี 2025 ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ได้จุดประกายความหวังใหม่ๆ ด้วยการพัฒนาโมเดลทางกายภาพของ Warp Drive ซึ่งแสดงให้เห็นว่า การเดินทางเร็วกว่าแสง อาจไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์ แม้จะยังอยู่ในขั้นทฤษฎี แต่แนวคิดนี้เปรียบดังแสงสว่างที่ส่องผ่านม่านหมอกแห่งความไม่รู้ มันเชื้อเชิญให้เรามองไปยังอนาคตที่มนุษย์อาจไม่เพียงแค่มองดวงดาวด้วยความโหยหา แต่สามารถเอื้อมมือไปสัมผัสได้ด้วยตัวเอง ลองนึกถึงเนบิวลาโอริออนที่อยู่ห่างจากโลก 1,344 ปีแสง โรงงานกำเนิดดวงดาวที่แผ่ออกดังปีกผีเสื้อแห่งจักรวาล ถ้าเราสามารถไปถึงที่นั่นได้ในชั่วพริบตา เราจะเห็นอะไร ดวงดาวที่เพิ่งถือกำเนิด อาจส่องสว่างดังโคมไฟแห่งสวรรค์ ฝุ่นคอสมิกอาจลอยล่องรอบตัวเรา ดังหมอกยามเช้า และบางทีเราอาจได้ยินเสียงกระซิบของจักรวาล เสียงที่เล่าถึงการเริ่มต้นของทุกสิ่ง การเดินทางเร็วกว่าแสง จะไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด แต่ในความงดงามนั้น ย่อมมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ การเดินทางเร็วกว่าแสง อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ไม่เพียงแค่ในโครงสร้างของจักรวาล แต่ในตัวตนของมนุษย์ด้วย เมื่อเราก้าวข้ามแสง เราจะเผชิญหน้ากับ paradox อันลึกลับ ความขัดแย้งทางเวลา และภัยพิบัติที่อาจกลืนกินทุกสิ่ง บทความนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ทั้งแสงสว่างและเงามืดของความฝันนี้ ผ่านการสำรวจวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง ความเป็นไปได้ของเทคโนโลยี และผลกระทบที่อาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษยชาติ จงปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับดวงดาวในยามค่ำคืน จินตนาการถึงวันที่มนุษย์สามารถพุ่งทะยานไปยังขอบฟ้าที่ไม่มีขอบเขต เพราะในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ ความฝันของเราคือแสงที่ส่องนำทางท่ามกลางความมืดมิด และการเดินทางเร็วกว่าแสง อาจเป็นเพียงก้าวแรก สู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการ
กำแพงแห่งแสง พื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่เราต้องเผชิญ ในความเวิ้งว้างของจักรวาล ที่ดวงดาวระยิบระยับดั่งโคมไฟแห่งสวรรค์ ความเร็วแสงยืนหยัดเป็นกำแพงอันยิ่งใหญ่ ที่ขวางกั้นความฝันของมนุษย์ในการสำรวจดวงดาวอันห่างไกล ด้วยความเร็ว 299,792 กิโลเมตรต่อวินาที แสงคือราชินีแห่งจักรวาลที่เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม และไม่อาจท้าทายได้ มันพุ่งผ่านสุญญากาศด้วยความคงที่ ไม่ว่าผู้สังเกตจะอยู่นิ่งบนผิวโลก หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในยานอวกาศ แสงจะยังคงวิ่งหนีไปด้วยความเร็วเดิมเสมอ ดั่งเงาที่ไม่อาจจับได้ ไม่ว่าคุณจะวิ่งเร็วเพียงใด กำแพงแห่งแสงนี้ไม่เพียงเป็นข้อจำกัดทางกายภาพ แต่เป็นเหมือนบทกวีแห่งจักรวาล ที่เขียนด้วยสมการของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งท้าทายให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดของมัน กำแพงนี้มีรากฐานอยู่ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ที่เผยแพร่ในปีคริสตศักราช 1905 ซึ่งเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเวลาและอวกาศ
สมการอันลือลั่น
E เท่ากับ mc กำลังสอง เป็นเหมือนบทเพลงที่เชื่อมโยงพลังงาน E และมวล m เข้าด้วยกัน โดยมีแสง c เป็นตัวกำหนดขอบเขต เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้าใกล้ความเร็วแสง มวลของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ดังนักเดินทางที่แบกสัมภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่การเร่งต่อไปต้องใช้พลังงานในปริมาณที่ใกล้เคียงอนันต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง นี่คือเหตุผลที่ความเร็วแสงถูกมองเป็นกำแพงที่แข็งแกร่ง เปรียบดั่งประตูที่ปิดตายด้วยกุญแจแห่งฟิสิกส์ที่มนุษย์ยังไม่อาจไขได้ ยิ่งไปกว่านั้น การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสงนำมาซึ่งปรากฏการณ์ที่เรียกว่า time dilation หรือการยืดหดของเวลา ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพ เวลาจะเคลื่อนที่ช้าลงสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เมื่อเทียบกับผู้สังเกตที่อยู่นิ่ง ลองนึกถึงยานอวกาศที่พุ่งไปด้วยความเร็ว 99.99%ของแสง ผู้ที่อยู่ในยานอาจรู้สึกว่าเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่เมื่อกลับสู่โลก พวกเขาจะพบว่าเวลาบนโลกผ่านไปแล้วหลายสิบ หรือร้อยปี ดั่งแม่น้ำที่ไหลช้าลงเมื่อเข้าใกล้ปากอ่าว ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์ มันได้รับการพิสูจน์ในชีวิตจริง เช่นในระบบ GPS ซึ่งต้องปรับนาฬิกาของดาวเทียม เพื่อชดเชยผลของสัมพัทธภาพ ที่ทำให้เวลาบนดาวเทียมเดินช้าลงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับนาฬิกาบนโลก กำแพงแห่งแสงนี้ยังเชื่อมโยงกับแนวคิดของกาลเวลา ผืนผ้าที่ยืดหยุ่นได้ที่เวลาและสถานที่ถูกถักทอเข้าด้วยกัน ไอน์สไตน์แสดงให้เห็นว่า อวกาศและเวลาไม่ใช่สิ่งแยกจากกัน แต่เป็นมิติที่เชื่อมโยงกัน ดั่งผืนใบงานที่จักรวาลวาดภาพของมันลงไป เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น มันจะบิดเบือนผืนผ้านี้ทำให้เวลาและระยะทางเปลี่ยนแปลงไป การก้าวข้ามความเร็วแสงจึงไม่ใช่แค่การเร่งเครื่องยนต์ให้เร็วขึ้น แต่เป็นการท้าทายโครงสร้างพื้นฐานของกาลเวลา ซึ่งอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ เช่น การย้อนเวลา หรือการสร้างความขัดแย้งที่เรียกว่า causality violation ลองนึกถึงการเดินทางไปยังอัลฟาเซนทอรี ระบบดาวที่ใกล้โลกที่สุด ซึ่งอยู่ห่างออกไป 4.3 ปีแสง ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน การเดินทางด้วยยานอวกาศธรรมดาอาจใช้เวลานับพันหรือหมื่นปี แต่ถ้าเราสามารถก้าวข้ามความเร็วแสงได้ การเดินทางนี้อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม การทำเช่นนั้นอาจต้องใช้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงกาลเวลา เช่น Warp Drive ซึ่งเสนอโดยมิเกล อัลคูบิเรในปี 1994 แนวคิดนี้ไม่ใช่การเคลื่อนที่ผ่านอวกาศ แต่เป็นการพับอวกาศให้ย่นลง ดังการพับกระดาษเพื่อให้สองจุดที่ห่างไกลมาอยู่ใกล้กัน ในปี 2025 นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาโมเดลที่แสดงให้เห็นว่า Warp Drive อาจเป็นไปได้โดยใช้พลังงานลบในปริมาณที่น้อยกว่าที่เคยคิดไว้ แม้จะยังคงเป็นทฤษฎี แต่ความก้าวหน้านี้เปรียบดังแสงสว่างที่ส่องผ่านรอยแยกของกำแพงแห่งแสง อย่างไรก็ตาม การก้าวข้ามกำแพงนี้มาพร้อมกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ การเดินทางเร็วกว่าแสงอาจนำไปสู่การย้อนเวลา ซึ่งอาจก่อให้เกิดพาราด็อกซ์ เช่นการเปลี่ยนแปลงอดีตที่ทำให้อนาคตไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้ การชนกับอนุภาคเล็กๆ ในอวกาศด้วยความเร็วเกินแสง อาจสร้างพลังงานมหาศาลที่ทำลายยานได้ในชั่วพริบตา ความเสี่ยงเหล่านี้ทำให้กำแพงแห่งแสง ไม่เพียงเป็นอุปสรรคทางกายภาพ แต่เป็นประตูที่นำไปสู่มิติใหม่ของความเป็นไปได้และอันตราย กำแพงแห่งแสงจึงเป็นทั้งคำท้าและคำเชื้อเชิญ มันท้าทายให้มนุษย์ค้นหาวิธีที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของฟิสิกส์ ด้วยเทคโนโลยีที่อาจทำจากพลังงานลบ หรือกฎใหม่ที่ซ่อนอยู่ในใจกลางของหลุมดำ มันเชื้อเชิญให้เรามองไปยังอนาคต ที่จักรวาลกลายเป็นสนามเด็กเล่นที่ไร้ขอบเขต ดังการล่องลอยผ่านม่านหมอกแห่งความเป็นจริงไปสู่โลกที่เวลา และระยะทางกลายเป็นเพียงภาพลวงตา เมื่อเรามองขึ้นไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืน ความฝันที่จะก้าวข้ามกำแพงแห่งแสง คือแสงสว่างที่นำพาเราไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ การทะลุทะลวง สมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งอนาคต เมื่อกำแพงแห่งแสงตั้งตระหง่านเป็นดั่งกำแพงแห่งจักรวาล ที่ท้าทายความฝันของมนุษย์ การทะลุทะลวงมันไม่ใช่แค่การพุ่งทะยานด้วยความเร็วที่เกินจินตนาการ แต่เป็นการเขียนบทใหม่ให้กับกฎแห่งฟิสิกส์ ราวกับการรื้อผืนผ้าแห่งกาลอวกาศ แล้วเย็บมันใหม่ด้วยด้ายแห่งความเป็นไปได้ ในความเวิ้งว้างที่ดวงดาวหมุนวนดั่งเกลียวเคลื่อนแห่งจักรวาล เทคโนโลยีที่อาจทำให้การเดินทางเร็วกว่าแสง กลายเป็นจริงได้นั้น เปรียบดังโคมไฟที่ส่องสว่างในความมืดมิด นำพามนุษย์ไปสู่ดินแดนที่ระยะทางและเวลากลายเป็นเพียงภาพลวงตา ความหวังนี้เริ่มต้นจากสมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่กล้าหาญ ซึ่งไม่เพียงท้าทายกำแพงแห่งแสง แต่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลทั้งมวล หนึ่งในแนวคิดที่จุดประกายจินตนาการคือ Warp Drive หรือเครื่องยนต์ที่บิดเบือนอวกาศ ซึ่งเสนอโดยมิเกล แอลคูบิดาเร ในปี 1994 แนวคิดนี้ไม่ใช่การผลักยานให้เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง ซึ่งขัดกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ แต่เป็นการบิดเบือนกาลอวกาศรอบยาน ทำให้พื้นที่ด้านหน้าหดตัว และด้านหลังขยายออก ดั่งการย่นผ้าบนโต๊ะ เพื่อให้สองจุดที่ห่างไกลมาอยู่ใกล้กัน ลองนึกถึงการเดินทางไปยังอัลฟาเซนทอรีด้วย Warp Drive การเดินทางนี้อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง โดยที่ยานอยู่นิ่งภายในฟองอวกาศที่เคลื่อนผ่านจักรวาล ดวงดาวจะไหลผ่านราวกับสายน้ำสีเงินที่ระยิบระยับในความมืดมิด ในปี 2025 นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาโมเดลทางกายภาพที่แสดงให้เห็นว่า Warp Drive อาจเป็นไปได้โดยใช้พลังงานลบ ในปริมาณที่น้อยกว่าที่เคยคิด พลังงานลบนี้ซึ่งอาจพบได้ในระดับควอนตัมผ่านปรากฏการณ์คาซิเลียเอฟเฟกต์เป็นเหมือนกุญแจที่อาจไขประตูสู่การเดินทางเร็วกว่าแสง อย่างไรก็ตาม การสร้างพลังงานลบในปริมาณที่เพียงพอ ยังคงเป็นความท้าทายที่เปรียบดังการตามหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยในตำนาน แต่ความก้าวหน้านี้เปรียบดังแสงสว่างที่เริ่มส่องผ่านรอยแยกของกำแพงแห่งแสง เชิญชวนให้มนุษย์ฝันถึงวันที่จักรวาลกลายเป็นสนามเด็กเล่นที่ไร้ขอบเขต อีกสมมติฐานที่น่าตื่นเต้นคือ Wormholes หรือรูหนอน อุโมงค์ลัดที่เชื่อมโยงสองจุดในกาลอวกาศ ดังการเจาะช่องทางผ่านภูเขาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ลองนึกถึงการเดินทางจากโลกไปยังกาแล็กซีแอนโดรเมดาซึ่งห่างออกไป 2.5 ล้านปีแสงผ่านเวิร์มโฮล การเดินทางนี้อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที ขณะที่ยานลื่นไถลผ่านอุโมงค์ที่เรืองแสงด้วยสีสันที่ไม่อาจจินตนาการได้ สีที่อาจเป็นร่องรอยของมิติที่ 4 หรือ 5 เมื่อโผล่ออกมา มนุษย์อาจพบกับท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยเนบิวลาสีรุ้ง และดวงดาวที่ส่องสว่างด้วยความเข้มข้นที่แตกต่างจากทางช้างเผือก ราวกับภาพวาดที่ถูกสร้างขึ้นโดยศิลปินแห่งจักรวาล แต่ Wormholes มาพร้อมกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ Wormholes อาจไม่เสถียรและอาจพังทลายลงในชั่วพริบตา กลืนกินทุกสิ่งที่ผ่านเข้าไปสู่ความว่างเปล่า การรักษาเสถียรภาพของ Wormholes อาจต้องใช้พลังงานลบในปริมาณมหาศาล หรือวัตถุแปลกปลอมที่มีคุณสมบัติที่ยังคงเป็นปริศนาในฟิสิกส์สมัยใหม่ มันเปรียบดังการเดินไต่เชือกเหนือเหวแห่งความไม่มีตัวตน โดยที่ทุกย่างก้าวอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ หรือความหายนะ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่เรียกว่า Krasnikov Tubes ซึ่งเสนอโดยเซอร์เกย์ ครัสนิคอฟในปี 1995 เป็นอีกทางเลือกที่อาจทำให้การเดินทางเร็วกว่าแสงเป็นไปได้ แนวคิดนี้เกี่ยวข้องกับการสร้างท่อในกาลอวกาศ ที่ยานสามารถเคลื่อนที่ไปและกลับได้ โดยลดผลกระทบของ Time Dilation ลองนึกถึงการเดินทางไปยังดาวพลูโตแล้วกลับสู่โลก โดยที่เวลาแทบไม่ผ่านไปเลย ดังการเดินทางข้ามถนนในเมืองที่คุ้นเคย แทนที่จะเป็นการข้ามกาแล็กซี อย่างไรก็ตาม การสร้างท่อเช่นนี้ต้องใช้พลังงานมหาศาล และอาจก่อให้เกิดผลกระทบที่คาดไม่ถึง เช่น การรบกวนโครงสร้างของกาลอวกาศ การทะลุทะลวงกำแพงแห่งแสงอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ลึกซึ้ง เช่น การเดินทางข้ามเวลา ถ้ายานสามารถเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงได้ มันอาจทำให้เกิด closed time light curves ซึ่งนำไปสู่การย้อนเวลา ลองนึกถึงการมองเห็นโลกเมื่อ100 ปีก่อน การระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ หรือการเดินทางของเรือไททานิกในมหาสมุทรแอตแลนติก การเปลี่ยนแปลงอดีตอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งที่เรียกว่า paradoxes ซึ่งเราจะสำรวจในบทต่อไป แต่ในตอนนี้สิ่งที่ชัดเจนคือ การเดินทางเร็วกว่าแสงจะไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ผ่านอวกาศ แต่เป็นการล่องลอยผ่านกระแสแห่งกาลเวลา
ในโลกแห่งการถกเถียง ผู้ใช้บนแพลตฟอร์ม X ได้จินตนาการถึงการเดินทางไปยังดวงดาวในเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่บางคนเตือนว่าการรบกวนกาลอวกาศอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่อาจคาดเดาได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของความเป็นจริง ถึงกระนั้น ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในปี 2025 ได้แสดงให้เห็นว่าเรากำลังเข้าใกล้ความฝันนี้มากขึ้น การทะลุทะลวงกำแพงแห่งแสงจึงไม่ใช่แค่การเดินทางไปยังดวงดาว แต่เป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ ที่มนุษย์อาจกลายเป็นนักเขียนแห่งเรื่องราวของจักรวาล ดั่งการล่องลอยในสายลมแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด